มันกำลังจะแก่เธอ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามีเพื่อนไปหาเห็ดค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ว่าหมดขันสิได้เห็ดบ่เด้อค่ะ มื้อนี้เป็นกำลังใจให้หมดขันแหน่เด้อ ไปค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ดอกยาวอยู่เด้พี่เปิ้ล แต่ว่ามันก็แห้งๆ เนาะ
ดินแห้ง
แต่ว่าดอกมันก็งามๆ อ่ะ ปลูกมันไว้ก่อน เห็ดมันก็แห้งๆ จ้ะ มึงเนี่ย ตุมุติมิจังซี่ล่ะ มันก็แห้งเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันก็บ่ตก เห็ดเผิ้งก็ยังบ่ทันได้มีปานใดจ้ะ บ่ทันได้เห็นแหมจ้ะ เห็ดเผิ้งแหม หม่องละนิดหม่องละน้อยไปจ้ะ เห็ดเหลือง บ่พีเขาดอกไว้นี่ เห็ดเหลืองแม่ เอ้ย หอยทากกิน มันไม่ทันตัวทาก นี่ หักซ้ำ มันก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ หอยตะมุตะมิ นี่ คันฝนตกมามันก็สิงามอยู่เด้ค่ะ เห็นไหม คันฝนตกมามันก็สิเกิดอีกอยู่เด้ มันก็หลายอยู่เด้ ดอกน้อยๆ นี่แหม มึงเห็ดก็ได้จ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ หลายหลายอยู่จ้ะ ฝนบ่ตกจ้ะ มันก็เลยแห้งแหม แม่นจ้ะพี่ มันกำลังดอกน้อยๆ แม่จ้ะ แม่จ้ะ ดอกน้อยๆ ส่ำนี้แม่จ้ะ กำลังหลายหลายอยู่เด้จ้ะนี่ คันฝนตกมาก็สิหลายนี่ค่ะนี่ ถ้าบ่เอาแบบนี้มันก็บ่ได้ค่ะ รอให้เขาใหญ่มันก็บ่ใหญ่แหมค่ะ ถ้าดอกน้อยอีหลีจั่งค่อยสิบ่เอาค่ะ เก็บซอยเอื้อยดอกค่ะ แล้วก็มาตะไกล พอได้เจ็บอยู่จ้า เก็บเห็ดเหลืองเก็บมาหั่นละเอื้อย
ดอกน้อยๆ กินแบบกรุบกรับกรุบกรับ
ก็ได้เยอะอยู่นั่นนะ ได้เยอะอยู่
น้อยผสมนิด ดอกแก่ก็ไม่ค่อยอยากเอา
ดอกเท่านี้แหละมันแซ่บนะ
มันกำลังแบบกรุบกรับ
ขาใหญ่แท้วะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ขาใหญ่ๆ ตัวทาก น้อย มันแห้งจ้ะ แต่ว่าแห้งเฮาก็บ่เป็นหยังดอก แต่เห็ดเฮาก็ยังเอาไปตากแห้งเนาะค่ะเนาะ
มันกำลังจะแก่เธอ ไปก็ ตัดแล้วนะ
ตัดเลยค่ะ
โอ้ย เน่า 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 เป็นเน่าเลย ไปเป็นเน่านี่
ก็อยากให้ได้เนาะ ถ้าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานก็คิดว่าเดือนหน้านู่นแหละ เดี๋ยวจะมาเก็บเผื่อดอก ก็เอาอยู่บ้านนั่นแหละไปกินโลด
เอาของเก่าไปกินจะได้หาของใหม่ไปเติม
ใช่ มันเหลืออยู่หลายถุงอยู่ตั้งแต่ปีกายน่ะ ที่ให้พี่ออยไปใช่ไหม คันให้พี่ออยไปสองถุงน่ะ มันก็เหลืออยู่ คันไม่ได้กินเลยเด้ ที่แช่เย็นไว้น่ะ คันก็หาเห็ดอันใหม่แล้วก็เอาไปแกงกินน่ะ แล้วก็เห็ดดำที่คันอัน เอาแช่ตู้เย็นไว้ แล้วพี่เปิ้ลก็ลองเอาไป
เห็ดดำคืออะไร
เห็ดดำที่คันไปเก็บมา เห็ดสดๆ นะ แล้วก็เอาตัดขา แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เลย แช่แข็งไว้เลยนะ ไป ไปต้ม
หมกไว้ เปิดป่ะ
เปิดเลย พักกินข้าวค่ะ นี่ ซั่ว ปลาร้าซื้อมาจากเมืองไทย อ่ะ ชิมสิ
ปลาร้าอะไร ปลาร้าแห้ง น้ำพริกหมูหยอง บ่แม่นปลาร้า
เอาเหรอ <laughs> กันไม่ได้อ่านดิ แต่เห็ดเหลืองมานี่ อันนี้ผัดกะเพราค่ะ คุณพี่เอามาฝาก
กะเพรา
นี่ไง กะเพรา
กะเพราที่ไม่มีกะเพรา
ดูกระปุก <laughs> ดูกระปุกของพี่เปิ้ล <laughs> ดูกระปุกของขัน <laughs> ดู แตกต่างมากเลย
หนังเจ้าของ
อร่อยอยู่ ผัด
ผักลวกๆ มันฟ้าวแฮง ย่านออกสาย
ออกมากี่โมง
7 โมง ว่าจะออกตั้งแต่ 6 โมง ไม่ทัน ไหนจะกับข้าวคน ไหนจะกับข้าวหมา
หมาก็ต้องทำเนี่ย หมาอยู่ตรงนี้มีกี่ตัว
ห้าตัว
เยอะนั่นน่ะ
วุ่นวายกำลังดี ห้าตัว วุ่นวายกำลังดี เช้ามาก็ไม่มีอะไรอะ เหมือนเด็กอะขันทอง
เนาะ
เช้ามาก็ต้องมาหอมมากอด ตื่นขึ้นมามาเห็นหน้ากันต้องมากระดิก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 ใส่ กระดิกใส่เสร็จแล้วก็ไปนอน ถึงเวลากินก็จะรู้ เฮ้ย อันนี้ไม่ทัน ใช่
แต่ว่าดอกมันก็งามอยู่ด้วยล่ะ นี่ดอกหนึ่ง
เพีย
นี่ดอกหนึ่ง
ว้า ข้างหน้า
พี่ ข้างหน้าดอกหนึ่งพี่เปิ้ล นี่
ดอกขนาดนี้กำลังเก็บ
เออ นี่พี่เปิ้ลนี่
จักจะเอาอันไหนก่อน ตอนแรกอะว่าจะไปถาม พวก
แก่เหรอ มันลูกเล็กอยู่นะนะ
โอ้โห ลูกไหนเด็ก ลูกไหนใหญ่ปะเนี่ย ข้างบนนู่นบอก
อันที่
นู่นลูกนู้นแก่แล้วนู่น
ไปเอาปะ ไปทางนู้นน่ะ
สีแบบ สีส้ม
ลูกคงหน้าพี่ก็ได้ เออ ลูกนั้นก็ได้
เหยียบ พี่ แก่ไหม
แก่แล้วละตอนนั้น
เอานี้นะ
เออ เอาเลย เอาอีกไหม
โอ้ ลูกเดียวก็พอแล้วเธอ
เหรอ เอามา
ออกไม่ได้
ค่อยๆ ออกมา
ไม่อยากเหยียบเถามันเดี๋ยวมันตาย
เออ เนาะ
อยู่บ้านมันมีลูกนึงไง
เหรอ
เอาไปหลายก็
อันไหนที่แก่ๆ นะ
อันนั้นแก่ไหมนะ
แก่อยู่ดอก
มีหมาก
เนี่ย ตรงเนี้ยแก่ เพราะว่ามันเกิดก่อนเพื่อนนะ ฉันคิดว่ามันอยู่ใกล้อ่ะ อันนั้นมันนะ
สีส้มจัดๆ ขั้วเหลืองๆ
เมื่อวานนี้ฉันก็เอาไปทำซุป
อ๋อ
โอ้ สวย เออ มันก็สวยอยู่เด้เนาะ
ปลูก นี่ค่ะ
สวยจังเลย
นี่อีกลูกหนึ่ง เบลเลอร์เบอเตอร์
<laughs> เออ ลูกนี้ลูกใหญ่นะนี่ ใหญ่ดี
จะลองเอาไปบวช
บวชชีนะ อ่ะ ยืน เอา ยืนถ่ายรูปดิ
เธอก็สงสารหนังหน้าฉันหน่อย
<laughs> ดอกไอ้นี่เหรอ
มันเอาไปทำชาได้นะเนี่ยเธอ
เอาเหรอ ฉันไม่รู้ได้นี่
เอาไปตากแห้งแล้วทำชา
เย้ มา ตัวหนีบมาก็ได้
Was hast du jetzt da drin?
Pilz.
นี่
Nee.
เห็ดแช่แข็งค่ะ เอาไปกินเถอะ
Nicht gefunden. Im Wald nicht gefunden, aber im Kühlschrank. <laughs> Besser.
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก